จั่วฟานไม่นานครับอยู่ๆตัวของเขาก็หัวเราะลั่นเลย ผ่านมาสามวันสามคืนแล้วเหรอ ดูท่าพวกเจ้าจะตามนางไม่ทันแล้วนะ สิ้นเสียงของจั่วฟานนะครับในที่สุดจั่วฟานก็ล่วงหล่นลงไปเลยพร้อมกับวิญญาณมังกรที่ค่อยๆจางหายไปกระบี่ชิงเทียนเล่มนั้นก็บินกลับเข้าสู่ร่างกายของจั่วฟานทางฝั่งเจ้าเต๋อจู่ที่เห็นจั่วฟานล่วงลงไปเขาก็แปลกใจมากทำไมชายผู้นี้ถึงยืนอยู่ได้ขนาดนี้กันในตอนนี้อาวุโสคนหนึ่งเดินไปหาร่างกายของจั่วฟานและตรวจสอบครับปรากฏว่าในตอนนี้เนี่ยจั่วฟานได้ตายแล้วนั่นทำให้ตัวของเจ้าเต๋อจูนี่ถึงก็ต้องตกใจมากอะไรนะตายแล้วเหรออาวุโสคนนั้นได้แต่ส่ายหัวเพราะว่าบอกว่าจริงๆแล้วจั่วฟานตายไปตั้งนานแล้วแต่ถึงกระนั้นลมหายใจสุดท้ายของเขายังคงยืนหยัดที่จะต่อสู้ต่อเพื่อปกป้องผู้หญิงเหล่านั้นให้พวกเราไม่สามารถตามไปได้ตอนนี้เจ้าเต๋อจูก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแผลบนตัวของจั่วฟานร้อยแปดเนี่ยถึงยังมีชีวิตอยู่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเขาก็คือซากศพที่เดินได้ถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดจั่วฟานถึงขนาดต้องยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกกับการฆ่าจั่วฟานนะครับแต่ถึงกระนั้นอาวุโสคนหนึ่งเนี่ยกลับชื่นชมตัวของจั่วฟานเว้ยว่าจิตวิญญาณสุดท้ายของจั่วฟานคือแม่งแบบโคตรสุดยอดเลยคือนับถือเลยอะแม่งโคตรใจอะจั่วฟานผู้นี้คือวีรบุรุษอย่างแท้จริงอะเออประมาณนั้นเลยและเป็นคนที่น่ายกย่องมากถึงแม้ว่าจะเป็นปีศาจก็ตามมันน่าเหลือเชื่อจนไม่มีใครเชื่อใครมันจะไปเชื่อคือแบบตายไปสามวันแล้วแต่ดวงจิตสุดท้ายยังคงอยู่เพื่อปกป้องอ่ะใครมันจะไปเชื่อจริงปะแน่นอนครับถึงแม้ว่าน่าจะเป็นลมหายใจสุดท้ายของจั่วฟานจนจั่วฟานเนี่ยล้มตายไปแล้วแต่ถึงกระนั้นผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่วางใจขนาดลมหายใจสุดท้ายมันยังยื้อชีวิตได้ถึงสามวันเพราะงั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่ไอเด็กนี่มันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบแบบนั้นมันจะเป็นอันตรายที่เกินกว่าจะจินตนาการได้อีกต่อไปแล้วสิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คือต้องกำจัดแน่นอนครับว่าอาวุโสที่เหลือก็เห็นด้วยหลังจากนั้นนะครับอาวุโสทั้งสามคนเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะลุมทุบตีศพของจั่วฟาน